หาเบิ่งโครงการตอนต่อไปเนาะ สิเป็นหม่องนั่งกินเหล้าหรือว่า เป็นหม่องนั่งพักใจหรือว่าสิเป็นหม่องเล่นไพ่ก็บ่ฮู้เนาะ
เป็นได้หลายอย่าง
ดูร้านนี้ก็ได้ สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอก เปิดคลิปในรถเนาะ ขามาแต่อุบลเฮาบ่ได้เปิดตอนนี้เป็นขากลับจาก ศรีสะเกษบ้านน้องรถบ้าน ทวารนี่แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ
พากันไปค้นใหม่มาใหม่ล้างรถเต็มมาเนี่ยเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งล้างรถ
มาเด้อ
เพิ่นพากันอยากทุเรียนขากลับก็สิกลับอุบลเนาะจากลงสิล่ะ ขากลับจาก จากอุบลมาบ้านสาวบ้านกับน้องรถก็ประมาณนี่น้องรถดึงตรงนี้นี่ เออดึงดึงห่วงนี่นี่เออไม่ห่วงอยู่ใช่ไหม เออปกติดึงตรงนี้ก็ได้แต่ละ เออ
ดึงไปไหน
ก็ดึงขึ้นเออ
ไปไหน
ผ่า ผ่าซะไม่สุกบ่ ภาษาอยากทุเรียนเนาะ บ่ได้พอกันลายมือทุกคนเนาะ อือหือ อยากอยากทุเรียนกันบ่ซั่นซื้อหน่อยหน่อย หน่วยใหญ่บ่กล้าซื้อดอกหลายโลเนาะ หลายโลหลายกระแพงหลายเนาะ ทุเรียนภูเขาไฟแต่ทุเรียนศรีสะเกษเนาะ ไม่
อ้าวเขาขายโลเท่าไหร่คะ
ผูกผ้าแดงเรียบร้อยเนาะ บ่สุกบ่สุกบ่
มันสุกแต่ตัวสองร้อยสิบเดี๋ยวโทรถามเขาเจ้าก่อนเออฮัลโหล ฮัลโหล
มันก็บางคนใหม่นะ
โตโตสุกมันกับสี่สองร้อย สุกกินได้
ไม่เอาไปเฮ็ด เถียงหน้าบ้าน พอได้นั่ง
เออแต่กรอบๆแหละแต่ถ้ากินได้เลยมันจะโลสองร้อยสิบ
กินข้าวกินน้ำนอนวัน กินเหล้าปาร์ตี้ว่าซั้นเนาะ เฮ็ดเถียงหน้าบ้านหม้องเดินหน้าบ้านเพราะว่ามันกว้างเนาะมันเหลือที่ว่างหลาย เอาไม้
หลายขนาด
น้าขนมาแต่กรุงเทพให้เนาะ เป็นไม้เก่าเนาะไม้สมัยแต่โดนละ ไม้เก่าเก่า เฮ็ดเถียงน้อยก็สิสิไปหาหลังคาอยู่อุบลนั่นแหละ สาวสาวเพิ่นพู้นพากันย่างไปซื้อทุเรียน ทุเรียนก็จัก ร้านนี้มันบ่สุกว่าซั้น หาร้านใหม่ นี่ล่ะ สุกอยู่บ่ สุก
เลือกดูก่อนได้นะคะ คู่หนึ่งอ่ะ
ทุเรียน
โอ้ระดับเสียโอยสิเบาหลาย
อ๋อตัวนี้สุกตัวนี้สุกอยู่บ่ครับ
สุขความทานเลยค่ะ
อ๋อตัวนี้
เดี๋ยวเปิดกล่องเปิดกล่องมันมีหลายขนาดอยู่กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
นี่แบบ
ใช่ค่ะ
โอ้มันบ่เละดอก มีหลายเวอร์ชันอยู่นี่เขาบริยานเลยค่ะมือ
อันนี้ หมอนทองหมอนทองเกรดเอสองร้อยสี่สิบบาท หมอนทองภูเขาไฟ
ค่ะอยู่นี่เขาแอบมือแย่พอเลยเหรอ
เอาหน่วยหน่วยหน่อยหน่อยพอดีเห็นบ่
นี่ล่ะ
อ้ายอ้ายเรียกผู้สาวเนี่ยไม่อยากมาทุเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล่องก่อน แต่แต่ร้านนี้ร้อยสองร้อยโลสองร้อยเหมือนกัน
ปูปูปีปี
เอาตัวนี้สามมื้อจังสุกบ่ครับ
อันนี้สองวันพรุ่งนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ
อ๋อ
เริ่มทยอยสุก
ถ้าสามถ้าสองมื้อสุกนั่นโลละร้อยแปดสิบบาท ถ้าสุกแล้วนั่นโลละสองร้อยเนาะ
อ๋อนี่มั่งขุด
เป็นเกรดธรรมดาถ้าเกรด
เต็มเลยค่ะโลละห้าสิบบาท
ถ้าเกรดเอ นั่น
เดิน
โลละสองร้อย
โลนึง
สี่สิบบาท
เออเออเดี๋ยวคิดเงินให้ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวสิเลือกบอกทุเรียนพี่ก็เอาลูกหนึ่งบอกเฟซลูกหนึ่งบอก
แกะใหม่ๆเลยค่ะลูก
พากันมาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนาะสองสาวนี่ หัวคะแนนซื้อโตมา
เออส่วนมากก็จะเอาของ
บ่ได้ซื้อโตดอกมาด้วยใจเนาะไปพาสวรรค์มาก็มาเอาไม้นำนั่นแหละเอาไม้ไปเฮ็ด ซำเฮ็ดธุระผมนำนั่นแหละ ลาเวียกมามื้อหนึ่งเนาะ เอาไม้ เฮ็ดเถียงน้อย
เขาเอาอย่างเขาเอาอย่าง
ถ้าซื้อ
เอาแค่เงาะใช่ไหม
ส่ำผมขนมาถ้าซื้อกัน โอ้หลายพันเดะ
เงาะมหาลัยเลย
ประมาณมัน
ลูกใหญ่
สี่ห้าพันบาทอะ ถ้าซื้อไม้ทั้งรถผมก็ประมาณเผลอๆนั่นประมาณเกือบ
ใหญ่ว่าภูเขาไฟ
เอาเงาะกี่โลเอาสองโลร้อย
เกือบเกือบสองร้อยเหรียญน่ะ
เอ้ย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเหรียญน่ะ ราคาไม้เนาะ ถ้าซื้อเขานี่ใครแน่น่าเอามาจากกรุงเทพเพิ่น
อ่า อันนี้เอาเอาสองโล
มีอยู่แล้วเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกของเก่าเนาะ
ได้อันนี้เอาโล
ถุงละร้อยบาทค่ะนำเสนอหน่อยค่ะถ้าสองกิโลจ้ะ
อ๋อ ถุงละร้อยปอถุงละร้อยเอาถุงหนึ่งบอก
ก็เลยดีไปน่าเอามาขนมาให้ก็พอได้ไปเฮ็ดเถียงอยู่บ้าน เวลาหมู่มาหาก็มีหม้องนั่งดีดี
โอเค ไปดูทุเรียนให้ก่อนทุเรียนมีเฟสกับ
เอาไปเลือกแต่
ปอเนาะ
ลูกไหนนั่น อันนั้นตัวมันสุก
เอาถุงละร้อยเนาะ
เลิศมากค่ะสวยเลิศมากเผือกใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
ถอยรถมาแน่ ทุเรียนนะหน่วยใดเอาเปิดกล่องไว้เลยอะ เอาบังเงาะสองโลจ้ะอันนี้นะ
แล้วมาแวะซื้อทุเรียน
เดี๋ยวมีบอกว่า เดี๋ยวนะจะให้เลือกนี่มันสุกหมดแต่ว่ามันมันก็แล้วแต่เจ้าจะเอาลูกไหนอะไรอย่างงี้ไง
ทุเรียนบ้านศรีอุดมเนาะทุกคนเนาะ บ้านศรีอุดมตำบลจานอำเภอกัน
นี่นี่แล้วไง
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
นี่ไงกูนี่
เยี่ยมมาจับ
มันโลละสองร้อยไงหนูยังไม่ได้ชั่ง
สอง
นี่
จ้ะเดี๋ยวแม่ค้าเทสเนื้อให้ดูนะคะ
นี่
ชอบกรอบนอกนุ่มในหรือชอบแข็งในนุ่มนอกได้หมด
เอาไหน
กรอบนอกนุ่มในนั่นแหละพอดีทาน แม่ค่ะว่ามากแบบใดบอกมาแล้วสิจัดให้
เอาแบบกรอบกรอบนอกนุ่มในหรือเอาแบบนุ่มในกรอบนอกก็ได้
ฮะ
ไม่ขาดกับจักบอกเนาะ
แข็งนอกแข็งในก็มีนะลูก
แข็งนอกแข็งในก็มี
เออ เออ ไม่ขาว่าแข็งนอกแข็งในก็มี โมเมนต์
คือลูกเอาสามหน่วยกรอบนอกนุ่มในหมด
ได้ค่ะลูก
แต่ว่าเฟสเอาลูกใหญ่กว่าเพื่อนใช่ไหม เฟสเอาลูกใหญ่
กิโลสามขีด
ลูกใหญ่พร้อมทาน
เอาลูก
ตัวใดใหญ่อีกวะ
เอาลูกโลกว่าๆหรือสองโลเลยตัว
นี่นี่ลูกนี้ใหญ่นะ
เรากินสามคนเรา
อันไหน
เออ
เดี๋ยวแม่จะ
ฉันสิกินข้าวรถไปเลยฉันอยาก
กรีดเนื้อให้หนูว่ามือเย่นะลูกนะ
เอาเด้อ เอฟ ซีไผน้องรถอยากทุเรียนซื้อน้องรถกินแน่
ลงไป เดี๋ยวแป๊บนึง เฟส เอาลูกใหญ่ให้เพิ่นผู้นี้ก่อนเลยค่ะแม่ปุ่ง
อันนี้
ฉันมีบักมะม่วงหนาวอะไรวะมะม่วงหาวมะนาวโหให้เธอแล้วก็กระท้อน
แม่ปรุง อันนี้ อันอันนี้สำหรับ วี ไอ พีลูก
พาสาวๆช้อปปิ้งทุเรียน
วี ไอ พี สองร้อยสี่สิบ
ฮะ
ชอบแบบไหนชอบ วี ไอ พี ไหม นี่
เอาเหรอ
อันนี้เลิศเซเลนเตนค่ะ
ฉันเอามาบัก
อันนั้นรถจะบาทครับไม่หานะ
ตอนนั้นสองร้อยสี่สิบเกรดพรีเมียมค่ะ
เกรด A มันสองร้อยสี่สิบเฟสหนุนเกรด A มึงเสียเอาเกรด A สองร้อยสี่สิบเป็นวะ
ฝรั่งสวยห้าถุงจ้า
โบเกรด A สองร้อย
ถ้าสองหมื่นสู้กันร้อยแปดสิบ
เกรด A นี่ทานได้เลยไหมคะ
พร้อมทานเลย
อ๋อ เกรด A ก็พร้อมทานเธอเอาเกรด A ซะยังไง
สวยเลิศมากค่ะ
เอาเลือกให้แน่จ้ะหน่วยหนึ่ง
เอาแบบแซ่บที่สุดในหาดเลยเนาะ
เอาแสบสุดในห่านแล้ววะ
ไม่ขาดแสบซ้ำได้ก็เอาแสบซ้ำมันแหละ
แม่บักหงถ้วยหง
เอาซ้ำไม่ขาดแสบ
เลิศแสลนแตนมากเลยลูก
อุ้ยเฟสเฟสนี่นี่ของเธอ
เนื้อเหลืองทองหอมละมุน
เออช่างดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกช่างก่อน
โอ้ตัว เอาตัวไหนนี่
อันนี้สองกิโลลูกสี่ร้อยแปดสิบ
สองกิโลสี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อตัวนี้มันภูเล็กเนาะ
โอเคอันนี้ของเฟส
ใช่
เขียนให้ก่อน เฟสสี่คุณแม่ก็ได้
อัน เขากินเกรดธรรมดานี่แหละเกรดเอมันแพงกว่ากันนะทุกคนเนาะ
มี อ๋อรวมมังคุดเป็นห้าร้อยแปดสิบ
เลือกสองลูกบ่
ห้าร้อยแปดสิบจะตรงไหนของยานี้
เอาลูกเล็กบ่วะ
ของเฟส
โอ้เลิศแสลนแตนเลยลูกจ๋า
เอาใบ
ว้าว my god
โอ้ย
กรอบนอกนุ่มในพร้อมกินวันนี้นะเฟซพร้อมกินวันนี้นะนี่
ใช่ค่ะพร้อมกินเลยค่ะโอเค
ขอชิมไปเดินได้หนึ่ง
จ้าจ้าจ้า
<laughs> มีขอซิมของเขาอีกก็ได้
เอาว่าได้ปะ
นี่ค่ะข้ามเหลือเสลนแตนเลยค่ะ
ของหนู
ได้
ฮะ
โอ้ทุเรียนศรีสะเกษ
ว้าว
พี่น้องพูด
ว้า
เปลี่ยนได้เปลี่ยนมังคุดเป็นหมัก
ว
ทุเรียนเรื่องไม่คุยว่ามันเสือไหมค่ะ
เงาะ แม่นบ่
เขากันไม่ได้เนาะ
แล้วใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนเพิ่นเนาะ
ไม่เอามังคุดแล้วเนาะ
นี่เดี๋ยวอีก โซนขายขางทาง
หมักเงาะเออ
กันทะลักเนี่ยทุกคนเนาะ
แม่ค้าบักเงาะให้หนูด้วยเด้อสองถุง
ก่อนก่อนเขา
โอเค
ลืมเกือบลืม
อุบลเนาะ
ร้านยายดวงแก้วแซ่บเวอร์นะลูก
ถ้ามาจากอุบลกับก่อนเขาศรีสะเกษ
เจ้านี้บักเงาะกับอัน
ไอ้ก้อนเขา
เดี๋ยวเอา คิว อาร์ code แม่ค้าให้เลยเธอ
อำเภอตัวเมืองศรีสะเกษนะเนาะ
จ้า
เส้นสองสี่
ของเฟสเป็น
ถนนเส้นสองสี่
สี่แปดสี่ร้อยแปดสิบบวกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยแปดสิบของเฟชชี่
test เนื้อไหมลูก
เออเดี๋ยวฉันถ่าย
วัด
คิว อาร์ code ก่อน
พี่ของใครอีก
อันนี้ของไอ้ปอ
ของเรา
ปอ ปอเอาแบบสองร้อยหรือสองร้อยสี่สิบ
ของเรา ของเรายังไม่ได้เลยเนี่ย
เอากี่ลูก
ถ้ามันน้อยถ้าลูกน้อยเอาสองลูกบ่
เออเอาสองร้อยบ่
สองร้อยมันตกไซส์นะลูก มันลูกป๊อกแป๊ก
มันลูกป๊อกแป๊ก
เอาลูกนี้บนน้องรถ
ลูกสวย
อืม
เอาจับไปเพียนนะ
พรีเมียมคือสองร้อยสี่สิบเนื้อสวย
พรีเมียมเกรด A สองร้อยสี่สิบ
จ้า
เอาเอาเอาประมาณสองโลสามเฟสบ่
สองโลสี่เนื้อสวยเลิศสลันแตน
นี่สองโลสี่นี่ตัวนี้
จ้า
โอ้เจ็บมือเลย
สองสองโลสี่ของเจ้า
เดี๋ยวจะกรีดเนื้อให้ไหมคะ ให้ลูกค้ามือแย่
เอาเลยเนาะเราสิกรีดให้เบิ้ง
จากไหนหนึ่งในสองในสามห้า
โอเคค่ะพร้อมกินเนาะ
จ้า พร้อมกินลูกหวานเลิศสลันแตนเลยลูก
น่าจะได้กินเบิร์ดทุกคนมาเลยล่ะ
มาเลยแบบนี้
ของปอกับมังคุดเจ้านี้มังคุดเจ้า
สวยเลิศสลันแตนว้าว my god
โอ้ตัวนี้สองโล
นี้
อ่าหนู test เนื้อเลยลูก test เนื้อก่อน
อุ้ยเลิศ
เลิศมากเลยลูก
อย่าเละเลย
นี่จะเอาตัวนั้น
ไม่มีเละค่ะ
โอเคเธอพร้อมกินวันนี้
จ้าเลิศสลันแตนเลยลูก
อันนี้ก็
อันนี้อันนี้ก็
นี่ก็สองโลก็สี่ร้อยเหมือนกัน
เจ้านี้กับมังคุดเจ้านี้กับมังเงาะ
อืม
โอเคลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา คิว อาร์ code ให้พร้อมกันของเฟซห้าร้อยแปดสิบของเจ้านี้เป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็มีลูกเล็กนะ
เจ้าตัวนี้มาอันนี้ภูมันใหญ่เนาะ
ใช่ใหญ่
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
สองสี่ศูนย์คูณสองจุดสี่เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหก
หนึ่งเม็ดสองเม็ด
ของ
บวกหกร้อยเจ็ดสิบหก
ของปอเป็นหกร้อยเจ็ดสิบหกบาทเดี๋ยวค่อยพิมพ์ให้นะ
หาทุเรียนกินพี่น้อง มันใหญ่กับประกาศซื้อแห้ง
เหลือพี่โก้กับเงาะอย่างเดียวเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวส่งให้
ราคาก็เอาเรื่องเนาะ
จ้าลูก
ใช่
จัดไปแล้วถุงหนึ่งถุงหนึ่งนะลูก
โลละ สามเหรียญหกเหรียญหกโลโลโลหนึ่งประมาณเจ็ดเหรียญเนาะเกือบสิบเหรียญสองร้อยสี่สิบบาทถ้าเกรด A ประมาณเจ็ดเหรียญเนาะถ้าถ้าถ้าเกรดธรรมดาประมาณหกเหรียญหกเหรียญห้าเหรียญกว่าๆห้าห้าจุดเก้าเหรียญ
ของเราเอาอะไรอ่ะ
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนมาเอาอันนี้
สรุปเปลี่ยนไปเอาตัวนั้น
เอาเลย
เมื่อกี้ลูกนี้มันสองโลเหมือนกันที่ที่จะเอา
ด้วยกัน อ๋อ
นี่ก็สองโลเหมือนกันนี่เอาลูกไหน
กินได้หมดจะกินเลยนี่หิว
กินเลยเรากินราดนี้ดีกว่า อันนี้ถ้าเปรียบเป็นมะพร้าวหัวกะทิลูกอันนี้
เบิ้ง
มาสิแสบกลัวแล้วอ่ะเอาลองมึงอ่ะ
เนื้อ ใช่จ้ะ
อ่อนน้องแล้ว
อันนี้คือมันเป็นมะพร้าว ถ้าเปรียบเป็นมะพร้าวก็มะพร้าวหัวกะทิลูก
โอ้มันแสบไม่ขาบ่เอาตัวเอาตัวนี้เสื้อลงรถเหรอ
เห็นไหมลูก
เมื่อกี้พี่อ่าน
ถูกถูกถูก
ตั้งหากไหมคะ
หยิบอันเลยนะ
อันนี้ก็บังเงาะ
ผู้ไหนผู้นี้บ่เอาผู้ใหญ่ๆนะ
เนี่ย
เดี๋ยวจะได้ดูว่าคือนี้
มันมีมีกี่ภูเนี่ยมันมีหนึ่งภูสองภู
เจ็บด้านนี้ ทำไม่เคยกับตาเลยนะ
ในหนึ่ง
หรือว่า
เดี๋ยวให้เราโอนเงินมาเดี๋ยวหนูเอาสลิปไปเช็ค
เข้าประจำที่เลยค่ะแล้วเขาที่น้ำเขาที่
เออไปชั่งดูดิ
ไหนอันนี้บอก
เออตรงไหนเก่า
เอาสอง
ห้าร้อยอยู่
อ่าเลือกประกอบที่ที่มันตรงกัน เลือกประกอบของพี่โก
ทุเรียนแพงคัก
หกร้อยยี่สิบสี่บาท
โอ้นี่ดิ
หก
ค่ะ
บักเงาะพี่โก
ร้อยยี่สิบสี่บาท
ลูกไหน
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ อันนี้
เอา เอา
เอาลูกไหนว่าเลือกไหม
ฮะเท่าไหร่
เอาลูกไหน
เออกรอบนอกนุ่มในนั่นแหละ
ร้อยดูนั้นจัด
หกร้อยหรอ
หกร้อยตัว เลือกเลือกยาตัวนี้เลือกตัวนั้น
กินที่นี่ confirm ที่นี่อร่อยซื้อกลับบ้านไปเลยสิบลูกไปเลย
เอาไง
แล้วแต่เอาตกลงเอา
นี่ก็หัว
เห็น พากันเห็นรา
มีของแสบของนี่พี่น้อง
ของแสบแต่ว่ากับแพงเนี่ยเห็นราคาก็ตกใจนะหกร้อย
ยายดวงแก้วแซ่บ
เกือบยี่สิบเหรียญ ทุเรียนนี่แหละเส้นสองสีเนาะเส้นไปกรุงเทพนี่แหละจากอุบลไปกรุงเทพเนาะ
โอ้โอกับสองสลิปเช็คแล้วจ้ามียอดหกแปดศูนย์กับ
กรุงเทพไปตั้งผุน อันนี้ขากลับเฮาสิกลับอุบล
ยอดเราของงอพี่โก้
นี่ แบบปอกแล้วก็มีสามร้อยหกสิบบาท
ร้อยหนึ่ง
ทีนี้กรอบนอกนุ่มใน ห้าร้อยสี่สิบบาท
ของเราเป็น เจ็ดร้อยนี่ออกให้พี่โก้ก่อน
มาเห็นด้านนี้ยัง
นี่
เออพี่โก้ได้เงาะอย่างเดียวตอนนี้
อันนี้มีเงาะภูเขาไฟดี
งอจะคล้องหมดไหมค่ะนี่
จ้าเงาะสวนยายดวงแก้วเองค่ะ ซิมได้ค่ะแบบดีแบบแซ่บแบบหวาน
แม่ค้าว่าซิมก็ซิมเบิ้งเหรอ ซิมบ่งอแม่ค้าก่อน
ปออันมันนอกเรียกบอก หรือมีคนซื้อให้กิน
ฮะ
มีคนซื้อให้กิน
ให้เขาเลี้ยงนะบอเขาบ่ได้ยิน
เนี่ย
ก็นุ่มนิดนึงนะยำแข็งไปนุ่มนิดเดียวเลย
บอก
มันบ่สุกบ่
แข็งนะ
โอ้โห
สุก
แข็งอยู่ดิ
ไม่แข็งเลยเนี่ย แข็งเป็นไรเลย แล้วแค่ตอนนี้แข็งแล้ว เอาเอาใหม่
แข็ง
เออมันแข็งแข็งเป็นไรเลย ใหม่
อันนี้ขึ้นรถได้เลย
เอามาเลยเอามา
คือไม่เอารถมา
มาดู
ของข้าเจ้า
เบิ่งซื้อของกันทุกคนเนาะ
ของข้าเจ้า
เพื่อเขาจะเลือกรถนะ
อ่ะนี่ก็ของพี่โก้เดี๋ยวเข้าใจของของเขา
เขาเจ้าก็ฝากซื้อก็มีหลายอย่าง
มีแต่ครูอยาก
เอาเลยค่ะเอาเลย
เม็ดเทศจากบาท
หยิบค่ะหยิบค่ะเบ็ดอันนี้สี่ร้อยแปดสิบเมื่อกี้หกร้อย <laughs> ใครอยู่มันบ่สุกพี่น้อง
ตัวนั้นมัน บ่ได้กินของแพงเนาะเพราะว่ามันบ่สุก
เออ บ่ได้อยากได้งบแพงปานนั้นนี่ฉันขอถ่ายรูปก่อน
โอ้ว้าว
เอาหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาเรากินอันใหญ่พี่อันกินอันเล็ก
ไปลงรถ มาเลี้ยงซอยกันเด้อทุกคนน้องรถนี่ไว้กำลังเรียนไว้กำลังอยู่กำลังกิน
เอาบวกของพี่โก้ เฮ้ย
อะไร อ๋อ
ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยไล่ค่อยไล่กัน
เขาบอกว่าบวกแล้ว
ถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวค่อยไล่
เฮ้ยไม่ใช่ เขาไอเฟซบอกของพี่โก้ อ๋อเราไปจ่ายของพี่โก้ด้วยเดี๋ยวเอาไหม เราไปจ่ายเพิ่มผิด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 
จะเพิ่มยังไง
ฉันโอน
พากันจ่ายเงินผิดต้องไปเคลียร์กับแม่ค้า เอาลองชิมดู
อร่อยมากชิมอยู่แล้วเมื่อกี้
เอาค่อยชิมเหรอ
อืม
ชิมอันไหน
จากภูนี่แหละ
โอ้
อร่อยมาก
มันเป็นรสชาติยังไงลองรีวิวหน่อย
หวานหวาน หวานหวานแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะทุกคน
ค่ะ
เฮ้ย เสียงยังวันนี้
เกือบเกือบขาดทุนหน่อยนึง
Bluetooth mode. Connected.
โอเคได้คืนแล้ว
โอ้เกือบขาดทุนบ่
เออ
เกือบ
ฮัลโหล
เอากินกิน
ใครอยู่บ่เบิงโอ้ใครอยู่เบิง
เบิ้ง ชิมเบิ้งมันแสบอยู่บ่ กรอบนอกนุ่มในนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟ
มัน ตัวนี้มันมันพร้อมทานเลย
พร้อมทาน
แมน
เด้อไปน้องเด้อ
อืมปีหนึ่งกินเทือเนาะ ชัดเจน
อืม
เป็นยังไงคะ
ไม่สิแสบกว่าทุเรียน จันทบุรีระยองเนาะมันสิเป็น เอกลักษณ์ของทุเรียนศรีสะเกษเป็นทุเรียนภูเขาไฟมันสิมันๆหอม
อืม
บ่ฉุนบ่ขิวบอกง่ายๆซะ บ่ได้รีวิวให้ ศรีสะเกษก็บอกตามความจริงนะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้ว่าให้ทุเรียนจันทน์ทุเรียนระระยองหรอก มันก็แซ่บอีกแต่แต่ผมมักคือเก่านั่นแหละวะ อยากจะถ่ายรูป กรอบนอกนุ่มในพอดีซ้ำนี่
สี่ร้อยแปดสิบก็กินไป โดนๆกินเทือมาเด้อพี่น้อง
กินปีละเทื่อกินซุมื้อบ่กล้าซื้อกินแล้วมันแพง
วาสนาจะได้กินสี่ร้อยแปดสิบ
ถึงฤดูมัน
อืม
ชิมดูสิ อืม
ปกติกินยำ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 อยู่มัน
เปลือกกินได้บ่เปลือก อืม อืม อืม
อันเป็นจังได
อร่อยมาก
หั่นตัวมันเหลืองๆมาในติล่ะ
อืม
กัด แล้วทุเรียนคือเป็นสีชมพู
อืม
ลิปสติก
แซ่บแห้ง
เอาแล้วคำยังไง
<laughs> แกะเป็นกัน
เออกัดคำยังไงเออ มากินแบบมากินจังได๋เฮาก็สวยแล้วเฮาคนสวยแม่นบ่ <laughs>
อ่ะ
เฮาก็ย่องกันเองเนี่ยเนาะมึงไผย่องเฮาเฮาก็ย่องกันเองในรถนี่แหละ กินอ่างนาพี่น้องน้ำมัน
ไป
ไปอ่ะ อืม อืม
อืม
ผักเนาะ กินปีละเทื่อ มันกล้าซื้อกินแล้วมันแพงเนาะ มันจะบาทนะสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยแปดสิบ ไป
วันแรกที่เลือกมันแพงแพงมันหากว่าสุกขาดสิบ่ได้เสียเงินแพง
คนเลือกเองเนี่ย
มันแข็งโพดเนาะ
อืมไป
สิออกเดินทางกลับอุบลเนาะทุกคนมานี่ เอาใหม่ลงนั่นแหละเตรียมรอติดตามตอนต่อไป เสียวใหม่
บอกว่าต้องลวงไปบริษัทเท่าก่อน
สิ
อืม ไปแบบนี้เลยเหรอ
อืมพี่ก็จะลงไงเอาของลงให้เขาเจ้าด้วยไง ไปเลย
ไปส่งสวานไปเฮ็ดงาน เอาใหม่ลงอีกบาดนี้
เอาไหมรถ พี่อันกินแล้วเปล่าให้พี่อันกินอันนี้เรากินคนละครึ่ง
ให้ เอฟ ซี เนาะ
ฮะ อ๋อให้เบิร์ดเขาให้ต้องแบ่งกันไป
ลงบ่อยนะ
เนี่ยจะได้หูมาตามทางขึ้นนอก
ไปทุกคนเดินทางกลับอุบลกัน
มา
พอละ เรากำลังจะกัดเอากัดคำยังไง เอาทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ตัดผ่ามาฮอดอุบลราชธานีฮอด บ้านเฮานี่แหละ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ ไม่ฮอดบ้านเรียบร้อยเนาะ ศรีเกษอุบล อำเภอภูสิงห์เนาะ ไม่เฮ็ดกระต๊อบ แป้นปูพื้นเนาะนี่ สามมัด ข้าวสารอุปกรณ์การเฮ็ด เฮ้ย นี่นะเขาเฮ็ดหม้องน้ำมุมหน้าบ้านเนี่ยทุกคนเนาะเนี่ยมุมนี้แหละ เอาข้าวสาร พ่อเฒ่าก็แม่เฒ่าเอาข้าวสารให้นำ เอาเอามาจากบ้านพ่อผมแน่เอามาจาก แม่เฒ่าแน่เนาะ เวลาไปหาแม่แล้วก็หรือเรามาอุบลแล้วก็เอามาฝากจั่งซี้ข้าวสาร ข้าวเจ้านั่นแหละ ข้าวเหนียวก็น้อยหนึ่ง แบกแบกสอบเข้าเข้าบ้าน นี่เนาะ หน้าบ้านผมก็กว้างอยู่ นี่เสา เสาต้นมันป่าเนาะดอกดอกมันป่านั่นแหละหอมๆนะสีเหลืองๆอ่ะเนาะ เสาก็ใหญ่เติบอยู่เด้นี่เห็นบ่ขาผม ต้นมันป่ามันสิทนเนาะ นี่ผมว่าผมสิเฮ็ดมุมนี่แหละ เฮ็ดใส่มุมนี่เนาะ กระต๊อบน้อยๆหน้าบ้าน เฮ็ดเถียงกระท่อมทำใจเนาะ เวลา เมีย บ่ให้นอนนำจั่งซี้ก็มานอนนำหมาข้างนอกเฮ็ดเถียงน้อยใส่มุมนี่แหละ ให้มันน่ารักน่ารักจักหน่อย พอได้ผูกอูนอน เฮ้ย ว่าสิเอาไม้ลงนำกันนะทุกคนมานี่ ขนของเอาไม้ลงบัดนี้ ตอนขึ้นมื้อเช้าก็ เอาขึ้นค่อยเอาขึ้นเนาะผู้เดียวกัน มันอยู่ในร่มมันตอนเอาลงดีมันสิแดดบัดนี้ ไป น้องรถก็ถ่าอยู่ในบ้านเนาะต้องไปส่งน้องรถอยู่ในมออุบลเนาะสวานก็ สวานก็ไอ้ส่งเพิ่นไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดเวียก ยู บี เอ็ม นั่นแหละ เพราะเอารถพ่อมาเนาะต้องเอารถไปคืนพ่อ เอารถกระบะพ่อกลับบ้าน ไปเอาไม้ลงนำกันทุกคนเนาะ เอาทุกคนเนาะ คนใหม่ซอย
มาครับพี่น้องครับ
บ่าวต่ำมาค้นซอย
มาทันเวลาพอดีครับพี่น้อง
มาทันเป็นผู้ค้นซอยพอดี
มากินของหวานพอดีเลย
หวานเนี่ย หาเบิ่งโครงการตอนต่อไปเนาะ สิเป็นหม่องนั่งกินเหล้าหรือว่า เป็นหม่องนั่งพักใจหรือว่าสิเป็นหม่องเล่นไพ่ก็บ่ฮู้เนาะ
เป็นหลายอย่าง
ไผเมียบ่ให้นอนนำก็มานอนเถียงนาหน่อยเอาเนาะ หาเบิ่งโครงการเฮาว่าสิเฮ็ดจังไดนะทุกคนเนาะถ้ารอติดตามตอนต่อไปนั่นแหละ ว่าทุกคนจังสิไปส่งน้องรถ ไปรถถาในบ้าน ว่ามันจะกลับเดี๋ยวละมั้งบ้านนี้ เอาทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ แล้วก็ขอบคุณบ่าวต่ำเนาะมาเอาใหม่ลงซอยบัดนี้ ยังพอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบคุณครับบ่าวตั้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ ชาวรถทุกคน เอฟ ซี บ่เฮ็ดถามหาดนนะ <laughs> เป็นสาวเลย บ๊ายบายทุกคน